นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ 1 2 3 4 5อีกฝูง บินล่องลอยมา 6 7 8 9 10 ตัว สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูจูนอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้คุณครูจูนก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนคุณครูจูนก็มีเพลงมาฝากเด็กๆอยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ เพลงที่นำมาฝากเด็กในวันนี้ก็คือ มากินผักกันเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยไปกันเลย
กินผักกันเถอะเราบวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี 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 กินผักกันเถอะเราบวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
ต่อไปนะคะคุณครูจูนก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆคำคล้องจองอาหารของเรา เด็กๆฟังแล้วพูดตามคุณครูนะคะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อาหารของเรา ต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีๆ ที่มีวิตามิน และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอ่ เก่งมากเลยค่ะ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ อ่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้ครูจูนก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องอาหารหลัก5หมู่นั่นเอง อาหารหลัก5หมู่ก็คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปสู่ในร่างกาย แล้วทำให้เราร่างกายแข็งแรงนะคะเด็กๆ เด็กอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ หมู่ที่1นะคะ เด็กๆก็จะมี เนื้อสัตว์ นม ไข่ แล้วก็ถั่วนะคะ ช่วยให้ร่างกายของเรานะคะเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ หมู่ที่2นะคะ คาร์โบไฮเดรต ก็จะมีข้าว มีแป้ง มีน้ำตาล มีเผือก แล้วก็มีมันนะคะ ช่วยให้ ร่างกายมีพลังงานแล้วก็ ความอบอุ่น เพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายของเรานั่นเอง หมู่ที่3นะคะก็คือเกลือแร่หรือแร่ธาตุนั่นเองนะคะ เด็กๆก็จะพบใน พืชผักต่างๆนะคะ เด็กๆรับประทานผักให้หลากหลายนะคะลูกจะช่วยให้อวัยวะในร่างกายทำงานเป็นปกตินะคะ แล้วก็จะสร้างภูมิคุ้มกันโรคด้วยนะคะ เด็กๆ และที่สำคัญช่วยให้ระบบขับถ่ายของเด็กๆเป็นปกตินั่นเองนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทานผักกันเยอะๆนะคะ และ4นะคะก็คือวิตามินนะคะ เด็กๆ วิตามินก็จะอยู่ในผลไม้ต่างๆ ไหนคนไหนชอบทานผลไม้ก็จะมีวิตามินเยอะนะคะ เด็กๆคะ วิตามินช่วยให้ผิวพรรณของเด็กๆสดใสนะคะ ช่วย ต้านโรคต่างๆด้วยนะคะ เด็กๆให้ร่างกายแข็งแรง เด็กๆทานผลไม้กันเยอะๆนะคะ หมู่สุดท้ายนะคะก็คือหมู่ที่5ไขมันนะคะ เด็กๆ ไขมันก็จะได้มาจากน้ำมันพืช ไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ ไขมันจากพืชและสัตว์ก็จะให้พลังงานต่อร่างกายของเรานะคะ ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองนะคะ เด็กๆอาหารหลัก5หมู่ของเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนจบไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ มาทบทวนกันหน่อยจำได้ไหมเอ่ยหมู่ที่1คืออะไร ถูกต้องแล้วค่ะโปรตีนหมู่ที่2ใช่แล้วค่ะคาร์โบไฮเดรตหมู่ที่3เกลือแร่หรือแร่ธาตุหมู่ที่4วิตามินและสุดท้ายก็คือไขมันเก่งมากเลยนะคะเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะทานข้าวทานเนื้อสัตว์ทานผลไม้แล้วก็ทานผักด้วยนะคะร่างกายเราจะได้แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันโรคนะคะเด็กๆวันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอคิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye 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 ค่ะเด็กๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ